สวัสดีจ้าสวัสดีสวยสวัสดีสวยสวัสดีจ้าจ้าตอนนี้อยู่ไหนลูก
หา
ตอนนี้อยู่ไหนครับอ้าวรายงานตอนนี้นะ
อยู่ที่เขาใหญ่
ที่เขาใหญ่เหรอครับลูก ที่ไหนคะนี่รู้จักไหม
หา
ที่พักชื่ออะไรครับ
ที่พา Botanica
Botanica เหรอท่องมากี่วันคะ ท่องมากี่วัน
มันจะลองเลย
<laughs>
ไม่ได้ลอง
นี่ครับ ก็เป็นล็อบบี้นะครับ เป็นเคาน์เตอร์ครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ โอ้สวย นี่ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ รอดูห้องพักใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ห้องพักจะเป็นยังไงนะ Bokeh บอก ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็อากาศดีครับ วันนี้ไม่ร้อนประมาณ สามสิบกว่าองศานิดๆครับ อยู่ที่ Botanica เขา
ใหญ่
เขาใหญ่แล้วครับลูก
ค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยตามไปดูที่พักนะคะ ห้องพักว่าจะใหญ่แค่ไหนนะลูกนะคะ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้าครอบครัวนะคะ
มีใครอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เห็นบอกว่ามีจองแค่ห้าห้องค่ะวันนี้ค่ะ สบายเลยค่ะ ทั้งตึกเป็นของเราหมดเลยค่ะ เอาไหม โอเคไหม
เออ
เออ นะคะ โอเคไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูที่ห้องพักแล้ว เอา เอามือปิดกล้องพ่อหน่อยฟึบอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวตาม Bokeh ไปนะครับ โอ้โห ดูสิครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ
โอ้เราอยู่ชั้นสี่นะคะ
เป็น เป็นรีสอร์ทธรรมชาติ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่ตอนนี้เงียบสงบ
เป็นเป็นชั้น เป็นชั้นที่สวยที่สุดแล้วครับ ถ้าชั้นสี่นะ คุณพ่อ
เราอยู่ชั้นสี่
คุณพ่อไม่ยอมบอกว่า ว่าจะจองว่าที่ขอเป็นห้อง วิวสูงสุดนะ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้มีแขกอยู่ประมาณ ห้าครอบครัวค่ะลูกค่ะ ห้าครอบครัว
อ๋อนี่ไง
แต่ว่าห้องเราเยอะมากค่ะ ก็สบายเลยค่ะ
พ่อตามมา
กดเลยลูก กดลิฟต์ใสเลยค่ะ กดตึ้ม
ถึงไหม
ไม่ถึง เห็นให้ Bokeh กด
Bokeh ตื่นเต้นพ่อเพราะว่าเป็นลิฟต์ใส
ข้างในก็แล้วกัน <laughs> เป็นอะไรลูก ส่องดูอะไรลูก
ไม่มีไม่มีมา
ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวมันจะลงมารับเราค่ะลูก มา มาทางนี้มาทางนี้มานี่มานี่
คุณคุณแม่คุณแม่
มาแล้ว มาแล้วคุณพ่อ
อ้าว ทางนี้ค่ะ
โอ้ย โบเก้ตื่นเต้นลิฟต์ใส
Open this way
เอาไปเร็วครับ เร็ว ฟึบ แล้วก็ก้าวรีบก้าวไปเลยนะคะ ไป
ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นค่ะลูก
ไปเร็ว เฮ้ย เฮ้ย
โอเคกดกดหมายเลขสี่ค่ะลูก
กดกด กด
เราอยู่ชั้นสี่ค่ะ
มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ แม่พาหนูไปตรงนี้สิ ไปดูวิว ต่อไปนะครับ ลิฟต์จะพาขึ้นไปชั้นที่สี่นะคะ
Extra Fun ค่าเข้าสวนสนุก
ว้า
Excite เพียงหนึ่งร้อยบาท
<laughs> อะไรจะขนาดนั้นดูเลยเห็นไหม
อันนี้ชั้นไหนชั้นสอง
มันมีมุมสวยไหมครับลูก
อ้าว อ้าวชั้นสี่ถึงแล้ว
อ่ะ ไปไปก่อน ไปก่อนเร็ว ไปก่อนแล้ว
สัมภาระเราจะมาเองใช่ไหมพ่อ
มาแล้วโน่นถึงแล้วโน่นเขาโคกันแล้ว
อ้าวเหรอ หนึ่งสี่
ซ้าย ซ้ายซ้าย นี่ นี่
ซ้าย
มาทางนี้ เอาทำเร็วทำเร็ว
เป็นยังไง
เดี๋ยวพี่เอาออกมาก่อนป่ะ
วางวางวาง
แม่ทำอย่างนี้หรือเปล่า
วางเอาวางแตะ
แตะเลยครับ
แตะเลยแตะ
แตะ อ่ะแล้วหมุนหมุน
ครับ
หมุนโอ้ย
เอาต้องรออึดใจหนึ่งก่อน
แรงไม่มี
เอาใหม่ครับเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาแตะใหม่
แตะ โอ้ไม่ต้องไม่ต้องหลอกมันขนาดนั้นหรอกลูก <laughs> โอ้โหแอร์เย็นฉ่ำเลยอ่ะ
มาด้วยเหรอ
โอ้โห
ว้าว
<laughs> หนูจะตื่นเต้นมากหนูจะลุ้นว่าแต่ละที่มันแตกต่างกันยังไงคือเขาเขามีความสุขตรงที่ได้ลุ้นว่า
อ๋อ
อ่านด้วยมีอ่านด้วย
ห้องทุกห้องถ้ารู้ว่ามีคนจองเขาจะเปิดแอร์ทิ้งเอาไว้เลยครับ
สุดยอดเลยครับพอประสานกัน
ใช่ พอเข้ามาก็เลยเล่น
นี่น่าจะเข้ามาแล้วเย็นเลย
ใช่ครับ
โอ้ไม่ต้องไปไหนก็ได้ลูกเพราะว่านอนนี่แหละลูกไม่ต้องไปเล่นสวนสนุกหรอก ฮะ
ไม่
เอา ได้ไหมลูก
ไม่ ไม่เอา
โอ้โหไม่ต้องไปเล่นสวนสนุกก็ได้
ไม่
มาเอาคีย์การ์ดมานี่
เอา
สุดยอดเลยลูก
ไม่เอา
หนูว่าคีย์การ์ดทิ้งเลยลูก
ครับผม
ไม่เอา
อ่าพาพ่อสำรวจสิพาพ่อสำรวจเร็วครับ
หนูอยากหนูอยากเล่นสระน้ำอยู่อ่ะ
พาพ่อไปสำรวจสิไปไป ไหน
พ่อหนูอยากเล่นสระน้ำอยู่อ่ะ
จากเล่นพ่อแถวเล่นเฉยๆเราก็ต้องไป
อาหารที่ทานฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่าย
มี มีอ่างข้างนอก
แล้วก็จะมีช่วงนี้
อ่างด้วยหนูเตรียมที่มีอ่างมาด้วยอ่ะ
โอ้ใช่ไหม ใช่กาแฟสด
ด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับ
ทำไมโบเก้ตื่นเต้นขนาดนี้ลูก
ขอบคุณครับ
หืม
ขอบคุณนะคะ
นี่ไง
โอ
ถ้าถ้าเกิด้จะไปสวนน้ำก็คือลงไปด้านล่างเลย
ไม่เสียเนี่ย
เดี๋ยวเราเตรียมตัวแป๊บหนึ่งครับผม
อ๋อ ไปด้านล่างใช่ไหมคะ
อ่ะนอนเฉยๆโอ้โห
เย็นว้าเย็นเย็นเย็น
ชอบไหมลูกชอบไหมไหนไหนดูซิดูซิให้ ที่ Botanica เขาใหญ่ค่ะสิบคะแนนหนูให้กี่คะแนนดีเอาให้พูดพูดสิ
สิบคะแนน
ที่พัก สิบคะแนนเต็มเอาเอาเท่าไหร่ดีคะ
เอาหนึ่งร้อยคะแนนเต็ม
<laughs> หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม
มันเย็นค่ะ
นะคะ
มันเย็นค่ะ
อ๋อมีมีแมงจากข้างนอกแอร์เข้ามาด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้แก๊สใช่ไหมแม่ โอ้แก๊สแก๊ส โอ้ที่ทำแก๊สนั่นนั่นนั่นอันนี้คือตู้นิรภัยลูกตู้เซฟเห็นไหมนนท์เห็นไหม
คุณพ่อคะ
นะครับ ครับโอเคครับ ห้องสวยมากครับดูสิ
อืมห้องสวยนะ
เป็นห้องแบบ สุดยอดมากครับผมทีวีมีสองเครื่องค่ะเครื่องนี้ก็ด้วยมีค่ะ
ห้อง ห้องสูตรใช่ไหมพ่อ
ที่นี่ สตูดิโอแม่
เอาเหรอ
นะ
อ่ะโบเก้ครับโบเก้ออกไปข้างนอกดูสิลูกไปเร็วค่ะเปิดตรงนี้ค่ะเปิดตรงนี้ค่ะไปดูอ่างสิพ่อตอนเย็นพ่อจะให้หนูแช่อ่างตรงนี้นะคะลูก เลยค่ะไปดูสิไปสิ ไม่ต้องเปิดกว้างขนาดนั้นเดี๋ยวแอร์ออก
โอ้
โอ้โหหนูจะปีนได้เหรอคะเอาลองโชว์สิโชว์โชว์สิ ป๊าดอ่างใหญ่มากอ่ะ คุณโบเก้ค่ะ
ว้า คุณแม่
หือ ไม่อันนี้อีกที่อีกที่อีกฝั่งหนึ่งลูกเป็นสระส่วนตัวข้างล่างอะอยากเล่นไหม อยากเล่นก็ได้นะคะ
หนูอยากหนูอยากเล่นหนูอยากเล่นหนู
สวนสนุกใช่ไหมคะ
หนูไม่ชอบหนูไม่อยากเล่นนี้หนูจะเล่นอีกอันหนึ่ง
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่หนูจะเล่นอีกอันหนึ่งหนูไม่ได้เล่นนี้หนูจะเล่นอีก
ที่เป็นสวนสนุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้เลยได้เลย
ว้าย
โอเคครับผมเป็นไงเป็นไงคะ
เกือบหล่นนะ เกือบ
โอ้
แบบนี้นอนได้เลยนะคะเนี่ย นอนได้เลย
<laughs> หล่อนมีความสุขมากเลยค่ะ สนุกไหมคะ
คุณแม่ก็ยิ้มให้อยู่
Botanica เขาใหญ่นะคะโอ้โหคุณแม่สบายเลยค่ะคุณแม่ค่ะไปเลยค่ะลูกค่ะไปเร็วค่ะไป
มันอยู่ที่
ไปไปเร็วเตรียมตัวเร็วไปเลยค่ะไปเร็วค่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปเล่นแล้วนะครับมาทางนี้ค่ะลูกเปิดทางนี้ค่ะทางเดียวค่ะ
อ๋อ ที่ปิดเหรอ
ไปทางนี้ค่ะเปิดค่ะเข้าไปเลยครับ นิดเดียวพอลูกพอ ให้พอดีตัวแล้วก็พอแล้วครับ โอเคครับผม โอเคไหมคะลูกอ้าวเก็บของแล้วก็เตรียมเสื้อผ้าค่ะ <laughs> นุ่มไหมคะเตียง
นุ่มอ่ะมันมันเย็นไม่ไหวเลย
ฮะ
พ่อดูค่ะ ของเขาบอกว่าของกินกินได้หมดเลยค่ะดีมากเลยนะคะ
โอ้โหไหนคะไหนดูสิเอาตามไปดูโบเก้ตามไปดูมีอะไรให้กินบ้าง
ด้านในค่ะพ่อเขาบอก
ครับ
free of charge ค่ะ ไม่มีค่า
โอ้โห
ไหนดูสิ
ใช้จ่ายเพิ่มนะคะพ่อ
มี มี มีขนม
ปลา
ขนมอ่ะ
ทุกอย่างเลยค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็ของอินตู้เย็นนะคะ
อินตู้เย็น โอ
เขามีน้ำโค้กกับแฟน้ต้าส้มด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้คือฟรีหมดเลย
ค่ะฟรีหมดค่ะดีนะคะ
ครับแล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนนี่ก็เอากลับบ้านได้ด้วย
แฟนตาส้ม
กินได้หมดเลยค่ะ
ใช่ไหมอันนี้อันนี้ก็กินได้เลยเหรอ
เอาไม่ค่ะ กินไม่ได้
โอเคโอเค
ดูซิมีชงมีชาเนี่ยค่ะ คาโมไมล์ค่ะโอ้โห
ครับ โอเคโอเคครับผม
เยี่ยม
ไปต่อไปเปลี่ยนชุดเลยนะคะ
จุดนี้ก็สวยสวยสวย โอเคครับผม
เขาเตรียมที่จะไปเปลี่ยนชุดแล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัว
เดี๋ยวข้าวไปอยู่ข้างนอก
เราเดี๋ยว เราจะไปไหนคะ
เราจะไปเล่นสวนน้ำกัน
ส่วนน้ำชื่อว่า ซี
ซีริเฟอร์เลยเขา
ซีนิเฟอร์เลยเหรอ
ซีริ
ซีนิคอลเวิล
ซีริคอลเขาใหญ่ค่ะ
ด์โอเคค่ะ เรามีแพ็กเกจใช่ไหมลูก
มีแพ็กเกจ
มีแพ็กเกจที่ไปเล่นได้ฟรีเลยใช่ไหมลูกเราพักที่นี่แล้วก็มีแพ็กเกจให้ไปเล่นที่นั่นฟรีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ซีนิคอลเวิลด์นะครับ
เขาใหญ่